บัดนี้ เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Duangjai Seehalon ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอข้าพขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวะเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถเหตายะสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวะเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตถะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามา ภาลาวา ปุริโส สัมมาชีตัง วา พาหัง ปัสสาเรยะ ปัสสาริตัง วา พาหัง สามิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อะทังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกะเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสี มหาสมโย ปวานัสสมิง เทวกายะสมาคตา อาคาตัมมหาอิมังธัมมะสามยังทักขิตาเยวะ อปาราชิตาสังคันติ อัตถโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิตาตระภิกขโว สมาทาหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวา อินท ริยานีรักขันติปันธิตาติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิเชตวา คีรังเขตวา ปะริคัง อินทคีรัง โอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลา จักขุมาตาสุทันตาสุทุนาคาติ อะถะโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาทัง อาภาสิ เยเก จิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาทะโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตาถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเว อาเหสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิ มยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอานาคตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตาระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตายิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุนาถา สาธุกัง มานะสิกะโรธาภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจโสสุง ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกามานุกัสสามิ ยะถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริขภารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาลันลีนา โลมาหังสาภิสัมมุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิราภโยปัญจสเตยตวาวาเนกาปิรวัชเว ตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชนาถภิกขโวเตจะอาตปามะกะรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุราหุยานังอามานุสานาทัสสนังอเปเกสตามัทคุงสหสังอาถาสตาริงสตังเอเกสหสนัง อามานุสานามัทสุงอเปเก นันตมาทาคุงทิสาสาภาพุตาอาหุงตันจะสาพังอภิญญายา วาวากิตวานาจักขุมาตาโตอามาตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิ กิราหิอนุบุพโสสัตตสหัสสาวายะคาภุมมากปิรวัชวาอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังชาสหสาหิมวัตตายะคานานาตวันนิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังสาตาคีราติสหสายะคานานาตวันนิโนอิชิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังอิเจเตโสราสสหสายะคานานาตวันนิโนอิชิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายะคานานาตวันนิโนอิชิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังภุโยนังสัตตสหสัง ยะขานังปเยโรปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคาสามิติงวานังปุริมันจทิสังราชาทาตาระโทปัสสาสติคันธพานัง อาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภาลาอิชิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังทักขินันจทิสังราชา วิรูราโหตปัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภาลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภาลาอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภาลาอิจิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังปุริมาทิสังทัตตาระโททักขิเนนาวิรูราหะโกปัจฉิเมนะ วิรูปโคกุเวโรอุตารังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันธารมานาอาทังสุวเนกปิรวัทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสัทธามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกมเสโทจัก กินโนคันทูนิคันทูจาปานาโทโอปมายโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวติมภารุสุริยวาชาสาเอเตจันทิจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมธามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง อาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตาชากากัมภาราสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยาโมนาทตาราธาจะอาคูนาคายาสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวานังเยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปิ ปะคีวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตาราสุปนาอิติเตสนามังอภายันตทานาคาราชา นามาสีสุปันนโตเขมามะกาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเต อิเทมันโต ยะสาสีโนการกัญจามหาภิสามาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนามุจิสหสตัญจะภาริปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภาริงเสนังราหุพัทโมปะคังวงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสามิติงวานังอาโปจะเทวาสห เทวปทวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิจิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยาสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังเวนทูจะเทวาสหาริจะอาสามาจะทุเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุระขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุระขิตา นาคตานิปุระขิตาวาอาคูมันทวาลาหากาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง คาทาคู สหภูเทวาชารามาคิสิขาริวาอาริตกาจารุชักยาอุมาบุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจาอจุตาจะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสาสีโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสาสีโนโมทามานาภิกามง ภิกขุนังสามิติงวานาสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะคายะหะปามโมคาอาคูเทวาวิจักขานาสทามาตา หาราคาสามีสากาจายาสาสีโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวาสติทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโต จุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสามีติงวานังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจยาสสิโนสัมพิตาการามาเสธา โชตินามาจาอาสาวานิมานา รติโนอาคูอัฏฐาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิจิมันโต จุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามงภิกขุนังสามีติงวานังสัทเทเตเทวานิกายา สัพเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสถิสาถาหาปวุฒชาติมาคีรังโอคตินัมมนาสวังทะเคโมคตารังนาคังจันทังว่าอาสิตาติตังสุภมาปรมาโตจัปปุตาอิทิมาโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสามิติงวานังสหสะพมโรกานังมหาพมหาพิธิตติอุปปันโนชุติมันโตภิสมากายุยาสสิโส ทาเสถาอิสราอาคูปเจกวาสวัติโนเตสัญจามาชโตอาคาหาริโตปริวาริโตตะเตจะสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสะพามะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกานะหาสามันทิยังเอถะคันนาหาถาพันธถาระเคนะพันธมาตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทะโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนังอเปสยิปานีนาตระมหาจาสารังกตวานาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสาวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวากิตวานาจักกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาถภิกขโว เตจะอาตปามะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตระเคเหปะกามุงเนสังโรมาปิอินชยุงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายาสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารตนาตยาธามิกาเตชาปสิทธิประสีเทวานารายาปราเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจาจตุโลกา คัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจาสพระมชัยยาปสิทธิภวันตุเต ชัยยชัยยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยชัยยะคะคนละต้นละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชจะพลนรชีชัยยชัยยคัมภีระโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตกาลีชัยยชัยย ทุนนิมิตาโรคีชัยยชัยยสิงคีสุธาธานมุขัชชาชัยยชัยยวรุณโมข สาตาชัยยชัยยจัมปานี ทินาคากูลคันโทกชัยยชัยยาคาชคนนตุรงกุสุการาภูชงสีหาพยาคทีปาชัยยชัยวรุณโมข ยาตาชีตาชีตาเสนารีปูนาสุทีนรดีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวีชัยยชัยยธรณี ตะเลสทาสุชัยยาชัยยชัยยธรณีสันตินสทาชัยยชัยยมังกระรัญญาภวาเคชัยยชัยย วรุณยาเคชัยยชัยยาราคเสสุราภูเช ชเตชาชัยยชัยยพรหมเมนทคณาชัยยชัยยราชาธิราชาชัยชัยยชัยยปัทวิงสพัง ชัยยชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยชัยยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยชัยยพรหมาสุราโคชัยยชัยยนาโควิรูทโควิรูปะโคจันทิมารวิ อินโทจะ เวนัตโยจะกุเวโร วารุโนปิจะอาคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรธาตาราโท ทะโกอัฏฐาราสะ มหาเทวาสิทธิ ตาปัสสะอาทายโยอิสิโนสาวกาสาภาชย รามโมภาวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะสัสสะ ปาโลจะชยากังเอเตนะชยเตเชนะชยสุธีภาวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ไชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยโอโคสายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาพรหมคณา มเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิปะ มาโตปาราชโยโอโคสายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยโอโคสายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโต ปาราชโยโอโคสายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาสุปานาคานามเหสีโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยโอโค สายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสีโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยโอโคสายัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยตถาสะพระมคานามเหสีโน ชายันโตโพธิยามูเรสกายานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชัยโยโหหิชัยสุชัยมังคาเรอปาราชิตาปาลังเกสีเสปะทาวิโปคาเรอภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ลภันทัตเถ ปะทักขิเน เต อัฏฐะรัฏฐาสุขิตาวิรุฬหาพุทธัสสาสะเน อโรคาสุขิตา โหทะสหสพเพหิ ญาติภิสุนันตุ ภน โตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสานังยากาจิ ปัฏฐานาเตสังสพเพปุเรนตุมโน ราธายุตตกาเลปวัสสันตุวาสังวาสาวาราหากาโรคาจุจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสามายังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตาระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภาทันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัญจโสสุงภะคะวะเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวา ตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามาตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสาเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสาเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสาเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสาเมตวาเจขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมานิยามาสัพเพ นิยามาตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสาเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสาเมตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภะคะวาอัตตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานาวาคะเมยยะ นะปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถา ยะถาตีตัมปะหีนันตัง อะปะตัญจะ อนาคะตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งใดเป็นเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามโนภะรุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อะเชวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญา มาราณัง สุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโน สังคะรันเตนะ มหาเสเนนะ มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทีตัง ตังเว ภัทเทกะระโตติ สันโต อาจิกขเต มุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาอนิจจา สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สังสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสัง มยา มริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง เม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเม อริยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเม นิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวีง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารัง อิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง วูปะสะโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะ มะริสะเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเทวาหัง มะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสะลังกัมมัง สัพเพหิ ภะเตหิ กะตัง ปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุ ภนโต เยเทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สัทธา โหนตุ สุขิตา โหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพ ยักขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพอาจาริยะ ริยูปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมุจจันตุ สัพเพ สามาตินางสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเรเทราจามาชานาวากาจะภิกขโวสารามิกา ทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสาราสาปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาทาโวปปาติกาเนยานิกังธัมมวารังปฏิจเตสพเพปิภุขาสากโรนตุสังขายังทาตุจีรังสาตังธัมโมธัมมัทธาราชปุคาราสังโฆโหตุสมาโควะอาทายะจะหิตายะจะอาเมราคาตุสัทธัมโมสาเพปิธัมมาจาริโนวุทิงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสาเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวาสตุวุธิภาวายาตสาตานังสามิ ทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอาตาราชังนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนาราชาโนปา ชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจานิทุกขาพยปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมภทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัท สัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตารัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตารังสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภารปตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ